สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา เล่น map ทิ้งไว้ครับทุกคน ทุกคนเช็คดูเพื่อนผมกันนะ คนแรกเอา โอเคเพื่อนผมชื่อว่าชิแกม วิภาดาเอาวิภาดาไปเล่นอยู่ไหนนะ เอาเลิกเล่นแล้วเหรอวิภาดาโอเค มาเข้าเล่นกับเขาหน่อยแต่ไม่ได้เล่น แย่ กันตพงศ์โคตรโคตรประดา นะครับ โอเคพับผมเล่นละ โอเคก็ตัดไปแค่นี้เดี๋ยวผมขอแบบฟาร์มเงินครับทุกคน บ๊ายบายครับไม่ใช่ครับ บ๊ายบายครับทุกคนผมขอแบบฟาร์มเงินครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน